สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ยินเรื่อง อิทธิปาฏิหาริย์กันเยอะ ในเรื่องนี้ ยังมี พระรูปหนึ่ง ที่ปรากฏชื่อในประวัติศาสตร์ ว่ามีจริง และจนบัดนี้ หลังจากเสร็จศึกแล้ว ท่านหายไปเฉยๆไม่รู้ว่าหายไปไหน ไม่มีบันทึกไว้ว่าท่านไปไหน คือหลวงปู่ธรรมโชติไงค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เอามาพูดกันว่าท่านอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ช่างเถอะ ท่านจะอยู่ตรงไหนหรือไม่อยู่ตรงไหนก็ช่าง แต่หลวงปู่ธรรมโชติมีชื่อในประวัติศาสตร์ เป็นอาจารย์ของชาวค่ายบางระจัน เป็นผู้ที่อยู่ในค่ายบางระจัน จนค่ายแตก จนคนบางระจัน ไม่เหลือ แต่ยามที่บางระจันมีศึกติดค่าย รบกันอย่างหนักหน่วงนั้นท่านอยู่กับคนบางระจันตลอดเวลา และ เมื่อค่ายแตก ท่านหายไปเฉยๆไม่มีการค้นว่าท่านสิ้นอย่างไรเมื่อไหร่ไม่มี แสดงว่า ท่านหาย ไปในอากาศเฉยๆเท่านั้นเอง หลวงพ่อธรรมหลวงปู่ธรรมโชติ ได้พบกับคุณปานทิพย์ แม่ ของสิโรจน์ ตอนที่แม่สิโรจน์ตามหาลูกชาย เพราะลูกชายหายไปเข้าไปสู่ค่ายบางระจันพูดง่ายๆเรื่องนี้มีการข้ามมิติ คราวหน้าจะอธิบายว่าการข้ามมิติของเวลานั้น ทำได้ ปัญหาคือหลวงปู่ธรรมโชตินั้นเก่ง ตอนที่คุณปานที่ตามหาลูกใจจะขาดนั้น ได้ไปพบกับหลวงปู่ หลวงปู่ก็บอกกับคุณปานทิพย์ว่า ไม่ต้องห่วงเขาหรอก เพราะเนื่องจากว่า สักวัน เขาก็กลับมาเอง ตอนนี้ เขาไปทำหน้าที่ของเขา หน้าที่ของสิโรจน์ ที่มีต่ออดีตนั้น ยังไม่หมดสิ้น ตัวเองต้องย้อนกลับไปทำหน้าที่ของตน ในอดีตซะก่อน และเมื่อเจอคุณปานทิพย์ ท่านก็เสกก้อนหินให้ ท่านบอกให้หยิบก้อนหินมาคนละก้อนท่านมา ท่านก็อธิบายว่าก้อนหินก็ธาตุดินน้ำลมไฟ ซึ่งเขาเรียกว่านะมะพัทธะทะพะมะนะ นะมะพัทธะอย่างนี้สี่ดินน้ำลมไฟ แล้วก็ทวนถอยหลังกลับ ถ้าใครก็ตาม ท่องธาตุทั้งสี่ได้ และแน่วแน่อยู่กับธาตุทั้งสี่คือทวนเป็นทะพะมะนะได้ ท่านบอกว่าเป็นคาถาของแม่ธาตุ ถ้าไม่มีพระธรณี โลกก็อุบัติไม่ได้ พืชสัตว์คนมันก็เกิดไม่ได้ เกิดเป็นคน ต้องรักษาแม่พระธรณี รักษาแผ่นดิน ลูกผู้ชาย เขาไปทำหน้าที่กัน แม่อย่าห่วง กลับไปคอยที่บ้านเถอะ และ เมื่อพ้นท่านไปแล้ว คุณปาน <coughs> ทิพย์เอาก้อนหินมาดู ปรากฏว่า หินนั้นก็กลายเป็นแก้วได้ เพราะธาตุดิน มันก็มีซิลิคอนมีแก้วมีอะไร ถ้าคนใช้พลังจิตด้วยเตโชธาตุบีบให้แน่นเข้าหากัน หินเหล่านั้น ก็เป็นแก้วได้ สิ่งที่ คุณปานทิพย์ฝากไปให้ลูกชายถามจะฝากอะไรไว้ลูกชายไหม คุณปานทิพย์ฉีกผ้า ตอนนี้ก็ได้ผ้านุ่งแม่ จะฝากพระไปทางแต่บอกวางไว้ตรงก้อนหิน พระก็ให้อริยะอย่างไรก็มีแม่เหมือน ของแม่นั้นประเสริฐสุด จวนวันแม่แล้ว ให้ระลึกไว้ไม่มีแม่ไม่มีดิฉันไม่มีคุณมานั่งฟังอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนโบราณชายพระนุ่งแม่ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายจะลบเขาจะเอาผ้าคาดหัว เพราะพระนุ่งที่แม่นุ่งอยู่เนี่ยเวลาออกคลอดลูกเขาเอาผ้านุ่งรับนะคะ ของเราไปคลอดโรงพยาบาลหมอรับแต่สมัยก่อนเขาผ้านุ่งแม่รับเด็กที่คลอดไว้ แล้วก็ผ้านุ่งแม่นี่แหละทำเปลผูกหัวท้ายเอาเชือกผูกแล้วก็ทำเปลให้ลูกนอน เพราะฉะนั้นชายผ้านุ่งแม่จึงศักดิ์สิทธิ์ คุณปานทิพย์ถึงก็บอกว่าด้วยผลบุญผลกุศล เคยทำในอดีต ปัจจุบันอนาคต อันมิมีวันสิ้นสุดนี่เป็นคำอธิษฐานจริง ขอให้จำไว้ ด้วยกุศลผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทำมาในอดีตปัจจุบันแม้ในอนาคตอันจะไม่สิ้นสุดนั้น และ เดชะบุญกุศลซึ่งไม่เคยทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขอให้ จำไว้นะคะอันนี้ขอให้ลูกปลอดภัย แต่คุณต่อเลยขอให้ข้าพเจ้าและอะไรก็ตามปลอดภัย คำอธิษฐานนี้เป็นคำอธิษฐานซึ่งพระอริยะ องค์หนึ่ง สอนดิฉัน ให้ทำอย่างนี้ บุญด้วยอธิษฐานด้วยกุศลผลบุญไม่มีอะไรดีเท่ากับที่เจ้า ทำงานรักษาแผ่นดินนี้ไว้ นี่เป็นคำอธิษฐานที่ดิฉันเอามา ใช้ในนี้ ก็อยากจะบอกให้ท่านทั้งหลาย ลองจำไปบ้าง ตอนนี้จะใกล้อะไรก็ตาม ความทุกข์ความโศกกำลังตามมา ก้มหน้า ตบแผ่นดินอธิษฐานต่อพระแม่ธรณีเถอะค่ะ เพราะไม่มีพระแม่ธรณี ท่านบอกแล้วไม่มีอะไรอุบัติขึ้นได้เลย วันนี้ เราฟังหัวอกแม่ คนหนึ่งซึ่งห่วงลูก และเชื่อว่าแม่ทุกคนในโลกคิดเหมือนกัน ใกล้วันแม่แล้ว ให้คิดถึงแม่แม้แต่ดิฉันแก่ ดิฉันก็คิดถึงแม่ ใครจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญทุกคนต้องมีแม่ จำไว้ อธิษฐานอย่างนี้ให้แม่ด้วย และแม่จะอยู่ที่ใดก็ตาม จะรับรู้ถึงความรักในหัวใจลูกเสมอ วันหน้า จะเล่าถึงว่า เมืองอโยธยาเขามีทางเข้าทางออกกันอย่างไร อย่างที่ เมืองใจ พาสิโรธไป วันนี้เอาแค่นี้ก่อนขอบคุณค่ะ